จุกกู้สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านด้วยนะครับเอาอีกแล้วนะในครอบครัวของเราแตกกันอีกแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลชุดเลทไหลนะครับเก้าตัวแตกไปถึงแปดตัวนะครับหน้าช่องชุดโครงการสามนะครับเซตที่สองของเราก็แตกเต็มเปียนะครับเต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเราส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์นะครับส่วนบอลเน้นตัวแรกนะครับขอมองไปทางเวสต์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าเวลาสามทุ่มตรงนะครับเรามาดูกันที่เวสต์แฮมช่วงนี้ถือว่าฟอร์มดีเป็นอย่างมากเลยนะตบเชลซีไปในบ้านถึงสามเม็ดนะครับแถมไปเยือนก็ไปตบไบรตันอีกสามเม็ดเรียกได้ว่าโชว์ผลงานให้ดีพอสมควรส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะสำหรับทีมนี้นะแข็งแกร่งทั้งระบบนะครับแผงหน้าแผงหลังขุมกำลังต้องบอกว่าตึงเปี้ยนะครับชนะสามเกมรวดนะครับจากเกมล่าสุดนะครับแมนซิตี้ตบฟูลแลมไปถึงห้าเม็ดถ้าดูจากขุมกำลังแมนซิตี้อาจจะดูเหนือกว่าแต่ต้องบอกว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเยือนนะครับเวสต์แฮมเกมเกมในบ้านไม่ได้น้อยหน้าใครเหมือนกันนะไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดต่อกันนะครับไม่ว่ายังไงนะครับเกมนี้แมนซิตี้ไม่น่ามีเม็ดสองแน่นอนนะครับ บอลเน้นตัวที่สองนะครับขอมองไปทางแมนยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของไบรตันเวลาสามทุ่มตรงครับเรามาดูกันที่แมนยูเรียกได้ว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้สำหรับทีมนี้นะโดนอาร์เซนอลไปสามเม็ดนะครับในเกมล่าสุดแถมสามเกมหลังชนะไปแค่สองเกมเท่านั้นครับเรามาดูกันที่ไบรตันก็ยังถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีพอสมควรสามเกมหลังครับตบนิวคาสเซิลไปสามวูฟอีกสี่ สามเกมหลังชนะไปถึงสองเกมต้องเรียกว่าตึงเปี้ยนะครับแถมเกมที่ทั้งคู่เจอกันเป็นฝั่งไบรตันที่เก็บชัยไปได้เกือบทั้งหมดยิ่งการเจอกันหลังๆมานี้นะแมนยูแทบเอาชนะไบรตันไม่ได้เลยนะแล้วไบรตันมีมิโตมะที่โชว์ฟอร์มเทพอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้ยิ่งถ้าแมนยูเอาแม็กไกวลงนะ ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะสำหรับคนนี้นะครับยังไงเกมนี้ไบรตันขยันยิงแน่นอนนะครับตัวสุดท้ายขอมองไปทางสเปอร์เจอกับเชฟฟิลด์เวลาสามทุ่มนะครับมาดูกันที่เชฟฟิลด์นะครับเกมล่าสุดเหมือนไปโกรธใครมาเลยนะตบเบิร์นลี่ไปถึงห้าเม็ดนะครับแมนยูอีกสองเรียกได้ว่าถ้าซอนโชว์ฟอร์มเทพได้นี่ยิงกระจายแน่นอนนะครับสามเกมหลังชนะไปถึงสองเกมส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดช่วงนี้เรียกได้ว่ายับเยินเป็นอย่างมากไม่ชนะใครมาสามเกมติดต่อกัน ยิ่งทำสกอร์ใครไม่ได้เลยนะเรียกได้ว่าอาการหนักพอสมควรนะครับถ้าเทียบเรื่อง head to head ขุมกำลังเรียกได้ว่าห่างชั้นกับสเปอร์พอสมควรนะแล้วยิ่งสเปอร์โชว์ฟอร์มได้ดีอีกได้เล่นในบ้านอีกนะครับผมมองว่ายังไงเกมนี้สเปอร์ในบ้านไม่น่าเป็นงานยากแน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับสามคู่เน้นๆของเรานะครับส่วนคู่ที่เหลือนะครับผมปักหมุดไว้ให้ในครอบครัวของเราแล้วนะครับมีลิเวอร์นะครับตัวเน้นนะครับแต่ผมไปวิเคราะห์ในครอบครัวนะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมนะครับผมทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ